ดับร้อย ดับฝัน สูตรที่5ดับมานาน7 ปี มานำเสนอเพื่อความขำขัน เลขบ้าอะไรจะดับยาวนาน ตั้ง7 ปีกว่า สูตรที่5นะครับ งวดวันที่1 มีนา67งวดที่1ดับ7ออก947มาหน่วยได้นะ งวดที่2ดับ2ออก438งวดที่3ดับ2ออก383ครับ ดูกันไปฟังเพลงกันไป งวดที่6ดับ0ออก712งวดที่10ดับ3ออก453ดับหลักร้อยนะครับ ไม่เกี่ยวกับหลักอื่นนะ งวดที่15ดับ0ออก891งวดที่20ดับ2ออก519ถ้าหากว่าใครบังเอิญหลักร้อยเด่น ตรงกับอาจารย์ดับ คุณต้องยึดของคุณ เด่นนะครับ เพราะอาจารย์ทำจากสูตร ไม่ได้เอามาจากที่กองสลากหรือที่ ผีสิงผีเข้าทรง เป็นสูตรคำนวณ งวดที่35ดับ2ออก559 ดูพอขำๆเป็นความรู้ ว่าสูตรบ้าๆแบบนี้มีด้วยเหรอ54ดับ4ออก867วันที่60ดับ6ออก767มันดับร้อยนะ ตรงเนี้ยคัด H วันที่67ดับ3ออก765วันที่73ดับ2ออก564วันที่79ดับ0ออก774วันที่83ดับ0ออก446อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ คนที่ยังไม่ได้กดติดตามคนที่ไม่กดติดตามถ้าดูหวยอย่างเดียวขออย่าให้ถูกหวย ขอให้โดนหวยกินทุกงวด ส่วนคนที่กดติดตามแล้วขอให้ถูกหวยทุกงวด เข้าใจตรงกันนะ วันที่95ดับ3ออก404ส่วนคนที่ดูคอมเมนต์แล้วมากวน ปากปีจอ หมายถึงปากหอมอานะครับ ไอตัวนี้ก็อย่าให้ถูกเลยขอให้หวยดอยแอคอตลอดชาติ ฐานที่มาทำสมาธิอาจารย์ เสียหาย อุตส่าห์ให้อย่างดีแล้ว แหมสงสารคนดู ไอ้ปลอยเอตอ ฮะ ไอ้สิ้นคิด ไอ้อสระโอไม่เอก มึงไปของมึงดีๆอย่ามายุ่งกับไอ้กอสระอู วันที่119ดับ8ออก037ไม่รู้ AI มันจับกอสระอู พูดไม่เพราะหรือเปล่าไม่รู้125ดับ6ออก308ขำๆครับอย่าคิดอะไรมากคนที่เป็นผู้ดีรับอะไรไม่ได้นะครับในเรื่องการกระแทกกระทัน ผู้ดีตีนแดง ก็ไอ้ทนดู ต่อไปครับผู้ดีบ้าหวย วันที่133ดับ6ออก196ให้ใครรู้ไม่ได้138ดับ2ออก583 143ดับ5ออก106 146ดับ8ออก093ใครได้เลขในดวงใจหรือยังครับ3ตัวตรงโพสต์ออกมาดูหน่อยสิ144 7ดับ 7 ออก 196 149ดับ 8 ออก 411วันที่150ดับ 8 ออก 417วันที่155ดับ 6 ออก 019 สุดนี้ยังไม่เคยผิดนะครับ160ดับ 6 ออก 530 161ดับ 2 ออก 453ทำไมมันเงียบไปนะไอ้หมอนั่น162ดับ 9 ออก 782 163ดับ 1 ออก 478 164ดับ 2 ออก 812เห็นไหมครับ มันมาหน่วยได้ มาหลักอื่นได้ แต่เราทำนายว่ามันดับ หลักสิบเอ้ยหลักร้อยดับหลักร้อยดับหลักร้อยคัด H งวดที่165ดับ 7 ออก 202ไงคุณก็ดีกว่าไปดูเลขผี ไปขูดต้นตะเคียนตายแล้ว นะครับ ปัญญานิ่ม ทำอะไรมันมีเหตุผลบ้างต่างชาติมันดูถูกก็จะแย่อยู่แล้ว171ดับ 1 ออก 544 173ดับ 1 ออก 063 174ดับ 1 ออก 395 175ดับ 2หลักร้อย ออก ส่วนในคนที่อยากจะรู้สูตรมีที่มาที่ไป ไม่มีเวลาทำให้ครับ ถ้าไม่ชอบก็ผ่านไป อย่าเสียเวลา แต่แนะนำจำเป็นต้องดูเพราะไม่มีที่ไหนทำให้คุณดูแบบนี้ อย่าอใจโอไม่เอกโง่ ที่ดื้อรั้นอุตส่าห์แบ่งปันให้ ไม่เอาตังค์สักบาท ใครที่อยากจะสนับสนุนเป็นสมาชิกกันนะครับเป็นค่าครูบาอาจารย์ นะครับค่าครูเรียนมหาลัยก็ยังมีค่าเทอม เรียนประถมเดี๋ยวนี้เรียนอนุบาลค่าเทอมก็เป็นแสนกันไปแล้ว อันนี้อาจารย์นี่อุตส่าห์คัดอุตส่าห์เน้นมาให้ เลขนำโชค รางวัลที่หนึ่งนะครับทั้งหมดก็อาจารย์ทำให้ตั้ง6ตัวใช่นะ3ตัวท้าย3ตัวหน้า รางวัลที่หนึ่ง หาที่ไหนไม่ได้อีกแล้ว เข้าใจกันนะครับ เสียค่าครูบ้าง ดูฟรีทุกช่องไป ตลอนไปทั่ว สนับสนุนอาจารย์ต่างๆด้วยนะครับที่เขาทำนะ เขามาแหกปากมาเขียนมาจดกันมือหงิกมืองอเห็นไหม ถูกบ้างผิดบ้าง ขอให้ได้ทำ นี่คือดับหลักร้อยสูตรที่5ดับ2งวดวันที่1มีนา67โอเคนะครับ เอามาให้ดูเฉยๆครับขำๆเล่นๆถ้าของคุณเด่น คุณก็ยึดเด่นไปนะครับอย่ามาดับตามกันเลย แต่ของอาจารย์เป็นแบบนี้ที่เห็นอยู่นะครับ วันที่แล้วมันหลุดไปสูตรนะวันที่แล้วโพสต์อยู่ กี่สูตรวันที่แล้ว5สูตรเหรอ1 2 3 4 5 5สูตรผิดไปสูตรหนึ่ง วันนี้เอาสูตรที่5ก็แล้วกัน